เมื่อวันที่ 2 เมษายน 2568 คณะเวชศาสตร์เขตร้อน มหาวิทยาลัยมหิดล จัดพิธีถวายพระพรชัยมงคล และพิธีเปิดโครงการบริจาคโลหิต เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ 70 พรรษา โดยรองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรพงษ์ภูมิรัตนประพิณ คณบดีคณะเวชศาสตร์เขตร้อน มหาวิทยาลัยมหิดล เป็นประธานในพิธีเปิดกรวยกระทงดอกไม้ ถวายราชสักการะ ลงนามถวายพระพร กล่าวถวายพระพรชัยมงคล และร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีอย่างพร้อมเพรียง จากนั้น คณบดีคณะเวชศาสตร์เขตร้อน กล่าวเปิดโครงการบริจาคโลหิต เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.นายแพทย์ธีระกุศลสุข รองคณบดีฝ่ายสวัสดิการและกิจการพิเศษ ได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของโครงการ ซึ่งโครงการบริจาคโลหิต จัดร่วมกับงานธนาคารเลือด โรงพยาบาลราชวิถี โดยมีวัตถุประสงค์รับบริจาคโลหิตเพื่อใช้ในการรักษาพยาบาลผู้ป่วย ประมาณ 20,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร จากบุคคลทั่วไป และประธานในพิธีเปิดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ พระราชประวัติ และพระราชกรณียกิจ ตลอดจนภารกิจที่คณะเวชศาสตร์เขตร้อนได้มีโอกาสถวายงานรับใช้ใต้เบื้องพยุคลบาท ณ บริเวณโถงชั้น 2 อาคารราชนครินทร์ คณะเวชศาสตร์เขตร้อน มหาวิทยาลัยมหิดล ตั้งแต่วันที่ 2 ถึงวันที่ 30 เมษายน 2568 เป็นต้นไป